สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศิวัณ รหัสไทยครับ ชื่อเล่นชื่อกัปตันครับ วันนี้ ผม ก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่า ผม มี นี่นะครับ โมเดลจำลองแบบ Solar System แบบทั้ง แบบทั้งอันเลยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ระบายสีนะครับ อันนี้ก็คือดวงอาทิตย์นะครับ นี่ครับ มันใหญ่สุดเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีดาวพุธ นะครับ ดาวพุธ แล้วก็ดาวศุกร์ แล้วก็โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน แล้วก็ พลูโตนะครับ ผมก็จะมีแผนที่จะเอากระดาษสีดำที่ ได้แปะ กระดาษ รันมาแล้วนะครับ แล้วก็เอามาติดเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ติดเป็นแบบนี้จนไปถึง พลูโตนะครับ แล้ว พอผมเสร็จแล้วผมก็จะระบายสี แล้วก็ เพื่อนๆเห็นดาวเสาร์ไหมครับ อันนี้คือดาวเสาร์ของผมนะครับ ผม ก็จะติด ผมก็มีดาวเสาร์แบบนี้นะครับ ที่มีวงแหวนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ แล้วก็ จริงๆแล้วผมก็จะเอาจากชื่อภาษาไทยแล้วก็ไปแปะเป็นชื่อภาษาอังกฤษแทนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าผมชอบเป็นชื่อภาษาอังกฤษมากกว่า แต่ว่าผมก็แค่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมจะทำไงนะครับ ตอนที่ผมจะระบายสีนะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็จะระบายสีเป็นสีน้ำนะครับ วันแหวนก็จะ ระบายสีมาจากสีน้ำนะครับ เพราะว่าสีน้ำมันไปได้ทั่วดีนะครับ ไปได้ทั่วกว่าสีไม้อีกนะครับ แล้วก็สีเมจิกก็ไปได้ทั่วเหมือนกัน แต่ว่าสีน้ำจะไปได้ทั่วแบบ แบบจิ้ม แบบจิ้มกระดาษอันนึง แล้วมันก็จะ แล้วมันก็จะแพร่กระจายแบบไปเร็วมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโฟมมันก็จะ ระบายรู้สึกเหมือนสีน้ำ แต่ว่าจะมีเสียงขรุขระนิดหน่อย เพราะว่ามันคือโฟมแบบไม่ได้เรียบมากนะครับ มันก็แค่แบบเป็นโฟมเฉยๆนะครับ แล้ว นี่นะคะ ผมก็จะระบายจาก ซันไปถึง พลูโตตัวนี้นะครับ แล้วตอนที่ผมจะระบายสีน้ำนะครับ ผมจะทำให้ นี่นะครับ ดาวพฤหัสบดี ดีที่สุดเพราะว่าดาวพฤหัสบดี มีอะไรเยอะมากเลยนะครับ มี detail เยอะนะครับ แต่ว่า sun มี detail ก็แค่ว่า สีเหลือง สีส้ม สีแดง แล้วก็เสร็จเลยนะครับ แล้วนี่นะครับ วงแหวนก็ถอดออกได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ถอดนะครับ เพราะว่าถ้าถอดเยอะๆ ผมว่ามันจะ แบบหักนะครับ เพราะว่ามันคือโฟมเนี่ยครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ แล้วก็นี่นะครับ บางคนจะนึกว่าเป็น อมยิ้มนะครับ ถ้าไม่ได้ฟันเสียงผมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว มันก็แค่โฟมนะครับ นี่ครับ นี่ แล้ว ผมก็เพิ่งสังเกตว่า จริงๆแล้วซันมันรีนิดนึงนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเพราะว่าเพื่อนๆดูจากก้อนแล้ว ก้อนอาจจะมองไม่เห็นอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมก็จะระบายสีทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ จะมาบอกให้เพื่อนๆฟังก่อนว่าผมจะทำไงนะครับ นี่ครับผมก็จะทำแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับ ผมก็จะปึ๊บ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 ติดเป็นแบบ เป็นเหมือนวันเป็นเหมือนวนโคจรนิดนึงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้นะครับ บ๊ายบายครับ